สวัสดีทุกคนนะครับ SET100ตัวต่อมาเป็น BBL นะครับหรือว่าธนาคารกรุงเทพนั่นเอง SET100ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่พี่ๆรู้จักอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นคิวของ BBL เราไปดูกันว่า BBL เนี่ยทำธุรกิจอะไรขึ้นชื่อว่า BBL อ่ะผมคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับสำหรับหุ้นตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูงบการเงินหรือว่าพื้นฐานของเขาว่าพื้นฐานของเขาเป็นยังไงดีไหมโอเคหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะลงทุนระยะยาวเข้ามาที่เดิมนะทุกคนเนี่ยมา SET100มาที่ SET100นี่SET100 SET100แล้วก็มาที่ BBL นะครับก็จะมีข้อมูลชุดนี้หรือว่าพี่ๆจะพิมพ์ BBL ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ BBL เนี่ยก็เป็นธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับต่อให้ทุกคนไม่เล่นหุ้นทุกคนก็รู้จักธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วนะครับมาที่เดิมข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนจะมีรายละเอียดบอกว่าธุรกิจธนาคารพาณิชย์ให้บริการการเงินครบวงจรทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ SME นะครับแล้วก็ตลอดจนฐานลูกค้าบุคคลนะครับก็คือมีทั้งบริษัทแล้วก็มีทั้งประชาชนทั่วไปวิธีดูก็คลิกลิงก์เหมือนเดิมนะครับ bangkokbank.com นะครับพอคลิกเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งธนาคารกรุงเทพทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับก็มีอะไรบ้างมีการออมและการลงทุนนะครับผลิตภัณฑ์บัตรทั้งหลายนะครับผลิตภัณฑ์เพื่อครอบครัวนะครับก็มีประกันอะไรมีหมดนะครับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ digital banking และบริการอื่นๆนะครับซึ่งภาพรวมของธนาคารพี่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นไงบ้างลูกค้าส่วนบุคคลลูกค้าธุรกิจลูกค้าธุรกิจมีอะไรบ้างสินเชื่อเพื่อธุรกิจการบริหารธุรกิจการทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะสำหรับใครที่จะกู้นะครับก็จะเกี่ยวโยงกับธนาคารอยู่แล้วตรงก็จะเป็นลูกค้าของ BBL ซึ่ง BBL เนี่ยก็จะมีดีลหลายๆอย่างเกี่ยวกับบริษัทต่างๆข้อมูลตรงนี้นะครับมีรายละเอียดแบบครบถ้วนพี่ๆก็เข้ามาดูได้เลยพื้นฐาน BBL จะเป็นประมาณนี้ส่วนต่อมาที่เป็นตัวตัดสินใจว่าพี่ๆจะลงทุนแบบไหนหรือว่าลงทุนยังไงเนี่ยก็คือเข้ามาดูที่งบการเงินนะครับพี่ๆจุดสังเกตนะครับพี่ๆข้อสังเกตของหุ้นธนาคารเนี่ยตัวงบการเงินตัวนี้นะครับก็จะหนี้เยอะนิดนึงนะครับหลายเท่าเลยนะครับประมาณ DE ประมาณ9เท่าก็หนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยคือ DE ratio นะครับพี่ๆจะบ่งบอกว่าหนี้ของเขาเยอะไหมนะครับซึ่งธนาคารเนี่ยจะหนึ่งเยอะมากทุกธนาคารเป็นหมดนะครับเพราะว่าเขาต้องกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ลักษณะการทำธุรกิจธนาคารจะเป็นเงินซะส่วนใหญ่นะครับแบบปล่อยกู้ลูกหนี้ก็จะมาใช้หนี้พอลูกหนี้มาใช้หนี้ก็จะเอาไปให้ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับธุรกิจหลักเนี่ยคือการปล่อยกู้แล้วก็เก็บดอกเบี้ยธนาคารจะได้กำไรจากการเก็บดอกเบี้ยประมาณนี้นะครับรายได้รวมประมาณ 150,000 ล้านแบบนิ่งๆเลยนะทุกคนเห็นไหม 150,000 ล้านแบบนิ่งๆนะครับกำไรเนี่ยอยู่จะอยู่ประมาณสัก 13,000 ถึง 27,000 นะครับณช่วงนี้แต่ว่าปีนี้2ไตรมาสผ่านไปเพิ่ง 4,000 พี่ๆก็จะเห็นว่ารายได้ของเขา drop ประมาณหนึ่งหุ้นธนาคารจะรายได้ drop เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าคนจับจ่ายใช้สอยคล่องๆธนาคารจะกำไรเยอะตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามองตัวนี้มันก็จะเป็นโอกาสในการลงทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ย18 18 9 13 แล้วก็7แล้วนะครับก็ลองดูว่าสิ้นปีจะกำไรเยอะไหมนะครับส่วนตัวผมถ้าเกิดว่า มองด้วยพื้นฐานของธุรกิจหรือว่าโครงสร้างของ BBL เนี่ยแล้วก็ในส่วนของงบการเงิน พอลงมาข้างล่างเนี่ย PE ประมาณ 9 PE 9 นี่คือถูกนะครับแล้วก็ PBV เนี่ยต่ำกว่า1นะครับ 0.5 เท่าเอง 0.5 เท่าเนี่ยหมายความว่าเราลงทุนได้ถูกกว่าเจ้าของนะเวลาขณะนั้นถ้าเทียบกับขนาดของธุรกิจนะครับเขาอาจจะลงทุนมา 20 ปีแบบนี้เจ้าของลงทุนมา 20 ปี แต่เราลงทุนตอนนี้ถ้าเทียบกับมูลค่าตอนนี้กับมูลค่าตอนนั้นเนี่ยเราลงทุนได้ถูกกว่าเจ้าของนี่คือความหมายของ PBV ที่ต่ำกว่า1นะครับใครดูหน้านี้ไม่เป็นทักมาในเพจได้ว่าสนใจเรียนฟรี อันนี้คือผมสอนดูฟรีๆในเบื้องต้นเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆเป็นพื้นฐานในการต่อยอดสำหรับคนที่จะไปศึกษารายละเอียดให้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายพี่ๆบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมีปันผลด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามองตัวเลข 5 ปีย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยก็จะประมาณสัก 3% ได้นะครับสำหรับ BBL ถ้าให้ผมมองตัวนี้ไอเดียผมมุมมองผมมองว่าดีไหมนะครับ BBL เป็นธนาคารใหญ่เบอร์ต้นๆของประเทศนะครับคู่กับอะไรคู่กับ KBank แล้วก็ SCB เนี่ย3แบงค์เนี่ยจะใหญ่แล้วก็ถ้าแบงค์ที่ข้าราชการใช้เยอะก็จะเป็นกรุงไทยใช่ไหมครับที่ข้าราชการใช้รับเงินเดือนแล้วก็กู้เงินส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์นั้นนะครับก็เป็น1ใน3แบงค์ใหญ่ที่ถ้าเกิดว่านักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อ BBL KBank SCB จะพุ่งก่อนซึ่งตัวที่นำเนี่ยก็จะเป็น BBL กับ KBank เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็นหุ้นมหาชนนิดนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายไปดูกราฟกันนะครับว่ากราฟเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือกราฟของ BBL ใน Time Frame Day นะครับวิธีการดูก็คืออย่าเล่นหุ้นที่เป็นขาลงนะครับดังนั้นเนี่ย BBL เนี่ยมันไต่ขึ้นไปฝั่งขวาใช่ไหมมันก็ขยับขึ้นนั่นหมายความว่า BBL ไม่ใช่ขาลงพี่ๆนับภูเขาก็ได้ให้มองมันเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาเป็นภูเขา ถ้าเกิดว่าตีนภูเขาแบบนี้ยกขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับภูเขา1ลูกภูเขา2ลูกภูเขาลูกที่3นะครับเราก็ไม่รู้ว่าตีนเขาอยู่ตรงไหนนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าตีนเขาอยู่ตรงไหนก็ต่อเมื่อกราฟเฉลยแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่เห็นตีนเขาก็รอกราฟเฉลยนะครับวิธีการดูก็คือถ้าทุกคนดูตัวนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นรูปภูเขาใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นตีนเขาเราจะรู้ว่าตรงไหนเป็นตีนเขาก็ต่อเมื่อมันเฉลยแล้วนะครับวิธีการดูก็คือพี่ๆดูตรงนี้เวลามันลงมาแบบนี้แล้วมันเฉลยมาแบบนี้ให้มันหักขึ้นแบบนี้ก่อนพี่ๆก็หาจังหวะซื้อนะครับ ถ้ามันไม่หักขึ้นเราจะไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นตีนเขาไหมนะครับตัวอย่างเช่นนี่เราก็ไม่เห็นใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันลงจุดต่ำสุดแล้วใช่ไหมมันหักขึ้นแบบเนี้ยเราจะรู้ว่ามันเป็นตีนเขาก็ต่อเมื่อมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมพี่ๆมันอาจจะลงมาก่อนหรือว่าแบบมันอาจจะขึ้นไปก่อนแล้วแบบว่ามันลงมาแถวๆนี้แล้วมันหักขึ้นแบบนี้ พี่ๆก็จะรู้ว่ามันเป็นตีนเขานะครับวิธีก็คือการซื้อที่ตีนเขาไปขายที่ปลายเขานี่คือการเก็งกำไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนระยะยาวหน่อยให้ดูเรื่อง valuation หรือว่าประเมินมูลค่านะครับหนังสือประเมินมูลค่าที่ G1 Book แล้วก็ใน InMe พี่ๆลองดูนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วหักขึ้นแบบนี้พี่ๆก็สามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับซื้อถูกขายแพงแต่ถ้าเกิดว่าแบบประมาณแบบ100 บาทแบบนี้ BBL ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับนี่คือกราฟของ BBL นะครับ BBL ไม่ใช่ขาลงนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่จะเก็งกำไรตัวนี้ก็ลองหาจังหวะซื้อกันดูนะครับส่วนใครที่ชอบไม่ชอบยังไงเล่าสู่กันฟังคอมเมนต์สู่เพื่อนๆมือใหม่ฟังได้นะครับแชร์ประสบการณ์กัน จะได้เป็นสังคมที่เรามีเพื่อนในการลงทุนเยอะๆ เป็นยังไงบ้างครับกับ BBL หวังว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้เรื่อง BBL ก็น่าจะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ